สเปรย์สมุนไพรยาฉีดกันยุง วัสดุอุปกรณ์ ตะไคร้ที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ มะกรูดหรือผิวของมะกรูด การบูรสองร้อยกรัม เอทิลแอลกอฮอล์สองลิตร ผ้าขาวบางสองผืน เขียง มีด โหลแก้วขนาด หนึ่งถึงสอง ลิตร ขวดสเปรย์ ยี่สิบ ขวด ไซริงค์ห้าแท่ง วิธีการทำ หนึ่ง หั่นตะไคร้และผิวมะกรูดให้เป็นชิ้นเล็กๆ อย่างละ ห้าร้อย กรัม สอง นำมาห่อผ้าขาวบางและมัดปมไว้ให้แน่น สาม นำมาใส่ในขวดโหลแก้ว สี่ เทเอทิลแอลกอฮอล์ลงไป สอง ลิตร ห้า ปิดฝาขวดหมักทิ้งไว้ เจ็ด วัน เมื่อครบ เจ็ด วัน นำการบูรใส่ลงไป สองร้อย กรัม แล้วคนให้เข้ากัน ติดฉลากลงบนขวด จากนั้นนำน้ำยาสมุนไพรบรรจุลงขวดสเปรย์ ปิดฝาให้แน่น เป็นการเสร็จสิ้น การลงพื้นที่ทำกิจกรรม นำสเปรย์สมุนไพรไล่ยุง แจกจ่ายให้กับนักศึกษาหอพักชายตามกลุ่มเป้าหมาย และให้ความรู้สเปรย์ตามแผ่นพับที่ได้จัดทำไว้ สุดท้ายจะเป็นการกรอกแบบสอบถามความพึงพอใจของนักศึกษาที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย